อาจจะต้องมีการเข้าไปพึ่งพาแล้วครับเครื่องบิน บี สอง ฮะ แล้วก็มีการหย่อนฮะ จี บี ยู ที่มันมีหัวรบฮะหนักที่สุดและที่สามารถเจาะบังเกอร์ลึกที่สุดนะตอนนี้มันอยู่ที่ บี สอง ฮะท่านผู้ชม อิสราเอล จึงได้มีการเข้าไปขอร้องฮะบอกว่าให้อเมริกาเนี่ยควรจะต้องมีการเปิดบริการพิเศษและ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านตะวันออกกลางก็เป็นกรณีระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ท่านผู้ชมครับการโจมตีกันไปโจมตีกันมาเนี่ยนะถ้าหากว่า คนวงนอกเนี่ยมองในภาพรวมครับก็คิดว่าน่าจะพังกันหมดแล้วทั้งคู่ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่านี่คือปฐมบทครับของการเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่ทั้งสองฝ่าย ต่างก็ต้องการเดินหน้าต่อครับถึงแม้ว่าอิหร่านได้มีการกล่าวครับในช่วงสองวันที่ผ่านมาว่า ปฏิบัติการการโจมตีของอิหร่านนั้นน่าจะจบลงแล้วครับหากว่าอิสราเอลนั้น จะจบ แต่ทำไปทำมาครับอิสราเอลบอกว่าต้องสานต่อ เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีเป้าหมายอีกหลายแห่งมากเลยครับจะต้องดำเนินการโจมตีเพื่อต้องการพูดให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับอิหร่านเวลาที่จะทำการโจมตีอิสราเอลพวกเขามีอาวุธอยู่ประเภทเดียวครับนั่นก็คือการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล ส่งนะครับหัวรบไปยังพื้นที่ของอิสราเอลได้ทั้ง ประเทศฮะตั้งแต่เหนือ ยันใต้เนี่ยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด แต่ว่าในขณะที่ฝั่งของอิสราเอล หากว่าต้องการมาโจมตีอิหร่านท่านผู้ชมครับ พวกเขาต้องใช้เครื่องบินขับไล่ แล้วก็มีจำนวนที่อย่างมากมาย แต่ว่าบางพื้นที่มันมีข้อจำกัดเหมือนกันครับเพราะว่ามันต้องทำการบินไกล จงอย่าลืมว่าแผ่นดินของอิหร่านเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแผ่นดินเล็กๆนะ เป็นแผ่นดินที่กว้างใหญ่ฮะ หากว่าต้องการพูดให้เห็นภาพนะท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเราเนี่ย ตั้งแต่เชียงรายนะครับจนมาถึง ปัตตานีเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า มันไกลไหม ระยะทางกว่าพันกิโลเมตรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมว่ามันไกลไหมแต่อิหร่านเนี่ยนะมีแผ่นดินที่ กว้างใหญ่กว่าประเทศไทย เพราะฉะนั้นปฏิบัติการที่มาจากฝั่งของอิสราเอลนั้นท่านผู้ชมครับ มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นครับแต่เขาจะเล็งเฉพาะเป้าหมายใหญ่นะฮะก็คือเช่นพวกไซต์นิวเคลียร์หรือแม้แต่โรงงานผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่านแล้วก็การเล่นงานตัวบุคคลนะครับก็คิดว่าจบไปแล้วครับ ในรอบแรกแต่ก็ยังมีการเพิ่มเติมเป้าหมายอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้อเมริการู้สึกว่า จะเบรกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเขาต้องการจะเล่นเป้าใหญ่แล้วทรัมป์ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยฮะในเรื่องนี้ ส่วนรัสเซียเองก็มีการยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับทรัมป์นะบอกว่าให้ยุติเถอะเดี๋ยวมันจะบานปลายไปใหญ่แล้ว แต่ว่างานนี้ท่านผู้ชม อิสราเอลมีความมุ่งมั่นว่าถ้าหากว่าเปิดเกมแล้วครับ ต้องยาวต้องลากยาวฮะ ทางด้านของอิสราเอลต้องได้รับ หลักค้ำประกันว่าไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่านต้องถูกทำลายหมดแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นฮะ ไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นบางแห่งนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้มีการถูกทำลาย สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าไซต์นิวเคลียร์เหล่านี้นะครับ มันอยู่ภายใต้ภูเขา ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธที่อิสราเอลมีในปัจจุบันนี้มันไม่สามารถที่จะไปเล่นงานได้ และยังไงต่อครับ อิสราเอลจึงได้มีการร้องขอฮะท่านผู้ชม ร้องขอไปยังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการจะบ่งบอกว่ามีความจำเป็นแล้วครับ คือเขาเนี่ยก็ทำการนวดอิหร่านไปบ้างแล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือแม้แต่พวกโรงงานผลิตขีปนาวุธทั้งหลายในพิสัยไกล หรือแม้แต่ฐานบินต่างๆที่มีความจำเป็นนะครับของอิหร่าน เขาก็นวดไปเยอะแล้วครับ ผู้นำของอิสราเอลเนี่ยก็เลยมีการคุยกับทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงเวลาแล้วที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องทำการลุมกินโต๊ะแล้ว ก็เลยเรียกร้องตะวันตกนะครับ อยากจะให้มีการเข้ามาเข้าร่วม เช่นอังกฤษ หรือแม้แต่ฝรั่งเศสฮะ แต่ว่าในวงปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าทางฝรั่งเศสเอง หรือว่าอังกฤษเองฮะก็ยังไม่แสดงเจตจำนงนะที่อยากจะเข้าร่วมกินโต๊ะ หรือแม้แต่อเมริกาเองนั้นก็ยังไม่สนับสนุนนะที่จะมีการเข้ามาร่วมกินโต๊ะ เขาก็คงจะต้องมีการประเมินซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ต่อไปนะครับ มันก็เป็นสัญญาณบวกฮะในฝั่งของอิสราเอลต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่มันยาวขึ้นฮะแล้วก็ยากลำบากมากขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งล่าสุดนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิวเคลียร์ที่มาจากตะวันตก ก็เป็นศาสตราจารย์ที่ศูนย์เจมาตินนะครับ ก็คือนายเจฟฟรีย์ รูอิสครับ ได้มีการออกมากล่าวว่า ถึงแม้ปฏิบัติการที่มาจากฝั่งของอิสราเอลในครั้งนี้ เพื่อมามุ่งเน้นนะฮะโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่ฟอร์โด แต่เขาก็กล่าวว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นก็ยังคงไม่สามารถสำลิดผลนะจนทำให้อิสราเอลเนี่ยจะต้องมีการวางแผนการโจมตีครั้งต่อไป หรืออาจจะทำให้อิสราเอลนั้นต้องมีการเข้ามาพึ่งพาการสนับสนุนทางอากาศที่มาจากฝั่งของสหรัฐเพื่อต้องการยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างเสร็จสมบูรณ์ ก็คือว่าที่ไซต์นิวเคลียร์ฟอร์โดนั้นเป็นเป้าหมายหลักครับที่อิสราเอลเขามีความต้องการ แต่ว่าเป้าหมายตรงนี้ฮะท่านผู้ชมมันฝังลึกอยู่ใต้ภูเขา ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเกิดความท้าทายครับต่อการที่จะไปเจาะบังเกอร์ใต้ดินที่มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นครับความสามารถอาวุธของอิสราเอลนั้นอาจจะยังไม่เพียงพออาจจะต้องมีการเข้าไปพึ่งพาแล้วครับเครื่องบิน บี สอง ฮะแล้วก็มีการหย่อนฮะ จี บี ยู ที่มันมีหัวรบฮะหนักที่สุดและที่สามารถเจาะบังเกอร์ลึกที่สุดนะตอนนี้มันอยู่ที่ บี สอง ฮะท่านผู้ชม อิสราเอลจึงได้มีการเข้าไปขอร้องฮะบอกว่าให้อเมริกาเนี่ยควรจะต้องมีการเปิดบริการพิเศษและถึงแม้ว่ามันจะมีความสุ่มเสี่ยงก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ครับอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการตอบรับว่าจะเอาหรือไม่ แต่ว่าทางด้านของอิสราเอลก็บอกว่าก็อยากให้ร่วมครับอยากให้ร่วมกินโต๊ะในช่วงเวลานี้คือเขาก็ต้องการเข้าไปเกลี้ยกล่อมว่าเอาหน้า ตอนนี้เคลียร์ site พวกระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะแทบจะไปได้เยอะเลยฮะมีแต่เพียงว่าบางพื้นที่เนี่ย อาจจะต้องบินไกลนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นเป้าหมายรองครับท่านผู้ชมถึงบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ครับมันอาจจะไม่จบนะฮะแต่เพียงแค่สัปดาห์นี้ครับ ทางด้านของเนทันยาฮูได้มีการประกาศอย่างชัดเจนว่า เขาคงต้องใช้เวลานานอีกฮะหลายวันหลายสัปดาห์ จนกว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นมันจะจบสิ้นลงไป ผมถึงบอกว่ามันก็ไม่ง่ายฮะอย่างที่ผมกล่าวว่า ภูมิประเทศแผ่นดินของอิหร่านนั้นมันกว้างใหญ่ฮะ เรายกกันให้เห็นภาพนะอย่างที่อิสราเอลครับเขาบุกไปโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนเนี่ยถามว่าสิ้นซากไหมเอาถามท่านผู้ชมเลย ว่าเยเมนในฮูตีสิ้นซากไหม หรือแม้แต่อเมริกานะครับบุกเข้าไปโจมตีฮะ ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไป ไปโจมตีถามว่าฮูตีสิ้นซากไหม ก็ยังไม่สิ้นซากฮะ กลุ่มนี้ก็ยังคงดำเนินการโจมตีตอบโต้อิสราเอลได้หรือแม้แต่การโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาได้ครับจนกลายเป็นข่าวดังฮะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมที่ผ่านมาว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกานั้นได้โดน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียนะครับกระแทกดาดฟ้าเรือจนได้รับความเสียหาย และก็มีข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ต้องมีการมายอมเจรจากับฮูตีฮะก็เลยทำให้ฮูตีนั้นต้องเงียบและสงบลงไป ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ฮูตีเท่านั้นนะเป็นกลุ่มเล็กๆเขายังรอดได้แต่ว่านี่อิหร่านฮะอิหร่านนั่นคือลูกพี่ เพราะฉะนั้นอิหร่านเนี่ยก็น่าจะมีหมัดเด็ดอะไรฮะที่ยังไม่ได้มีการตอบโต้ ในฝั่งของอิสราเอลยังคงสงวนท่าทีเอาไว้อยู่และณขณะนี้ครับท่าทีของอิหร่านกำลังเปลี่ยนแปลงไปครับก็บอกว่าการโจมตีในครั้งหน้านั้นเขาจะไม่ขยะขย่อนแล้วนะ เขาจะมีการเริ่มเพิ่มอัตราส่วนครับของการปล่อยขีปนาวุธเนี่ยนะครับ หลายร้อยลูกเลยครับ เป็นปริมาณที่มันก็จะมาสร้างความเสียหายให้แก่ในฝั่งของอิสราเอลได้เช่นเดียวกัน